เป็นสมุนไพรต้นอะไรเอ่ย มีสรรพคุณเด่นดับพิษโลหิต แก้พิษงูกัดต้นอะไรเอ่ยยูฮูพาดูต้นผักเป็ดแดง
ยูฮูพาดู
ผักเป็ดแดง เป็นไม้ล้มลุก มีอายุราว1 ปี มีถิ่นกำเนิดในอเมริกากลาง กระจายพันธุ์ไปทั่วโลกผ่านเส้นทางการค้าข้ามทวีป ในประเทศไทยพบมากในภาคกลาง เป็นไม้ล้มลุกขนาดเล็ก ลักษณะภายนอกอยู่ที่ความสมบูรณ์ ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมและความสมบูรณ์ของดิน ทำให้มีความแตกต่างกันไปตามท้องถิ่นที่ค้นพบ ผักเป็ดเป็นพันไม้กลางแจ้ง ที่เกิดตามที่รกร้างว่างเปล่า ตามสวนไร่นา ตามทุ่งนาและคันนา ผักเป็ดแดงลำต้นมีความสูงประมาณ 10-45 เซนติเมตร มีทั้งสีแดง สีขาวอมเขียว ใบเป็นใบเดี่ยวออกเรียงสลับแบบตรงข้าม ลักษณะใบขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมของดิน มีทั้งใบแคบ ใบกว้าง ปลายใบมน ปลายใบแหลม ข้อยาว ตามข้อจะมีราก ดอกเป็นช่อกลม ขึ้นตามง่ามใบ เรามาดูสรรพคุณของผักเป็ดแดงกันครับ โบราณอาจารย์ได้จัดสมุนไพรผักเป็ดแดงไว้ในจุลพิกัด ผักเป็ดทั้งสอง คือผักเป็ดขาวและผักเป็ดแดง ตำราได้กล่าวไว้ว่า ทั้งต้นมีรสขื่นเอียน มีสรรพคุณดับพิษโลหิต ทำให้โลหิตเย็น ฟอกโลหิตและดูที่พิการเป็นลิ่มเลือดเป็นก้อนดำเหม็น แก้ปวดบั้นเอวและท้องน้อย ระบายท้อง ขับน้ำนม รักษาโรคเกี่ยวกับลำไส้ แก้ท้องร่วง แก้บิด ลดไข้ แก้พิษงูกัด กระตุ้นการไหลของน้ำดี ใช้ตามพอกแผล ผักเป็ดแดงไม่ใช่วัชพืชนะครับ เป็นสมุนไพรมากด้วยสรรพคุณ ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ โบราณอาจารย์ใช้เข้าตำรับยา รักษาดูแลคนไทยมาตั้งแต่สมัยอดีตกาลจนถึงปัจจุบัน และพบกับยูฮูพาดูเป็นสมุนไพรต้นอะไรเอ่ยได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ